เปลี่ยนจาก Android มาใช้ iPhone ปรับตัวง่ายนิดเดียวนะ จะทำยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ซื้อโทรศัพท์ใหม่นะเป็น iPhone ในช่วงนี้นะครับก็อาจจะเกิดคำถามนิดนึงนะว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยจะปรับตัวมาใช้ iPhone เนี่ยมันจะต้องปรับตัวอะไรยังไงบ้างนะ iPhone เนี่ยใช้ยากกว่า Android หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเอาจริงๆ ถ้าพูดกันตามตรงนะจากประสบการณ์ของตี๋โดเนี่ยเปลี่ยนมาใช้ iPhone แล้วก็รู้สึกว่ามันใช้ง่ายขึ้นกว่า Android นะครับเพียงแต่ว่าความหลากหลายอะไรเนี่ยมันก็อาจจะลดลงไปนิดนึงนะฮะเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับว่า Android เนี่ยมันสามารถปรับแต่งอะไรได้หลายๆ อย่างนะครับผมแต่ว่าทางฝั่งของ iPhone เนี่ยถึงแม้จะปรับแต่งได้น้อยกว่านะฮะแต่ว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ยแน่นอนครับว่าถ้าเราใช้มันเป็นแล้วเนี่ยความสะดวกสบายย่อมมีเยอะกว่าแน่นอนครับผมแต่ก่อนจะไปดูกันนะฮะใครยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ครับผมอย่างแรกเลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งย้ายค่ายมาจาก Android นะเพิ่งได้ iPhone เครื่องใหม่มาแบบนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องมีเลยก็คือ Apple ID นั่นเองครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆหลายๆคนที่เปิดเครื่องหรือว่าเข้าใช้งาน App Store แล้วเนี่ยแน่นอนครับว่าจะต้องสมัคร Apple ID แล้วนะฮะตรงนี้นะสำหรับวิธีการสมัครนะครับสามารถเข้าไปได้ที่การตั้งค่าเลยครับจากนั้นเนี่ยอยู่ด้านบนนะก็จะแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยมีบัญชี Apple ID หรือยังนะถ้ายังไม่มีก็กดสมัครด้านบนสุดได้เลยนะครับขั้นตอนการสมัครเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวนะสามารถกดกรอกชื่อเบอร์โทรศัพท์อีเมลอะไรได้ตามสะดวกเลยครับแต่ว่าต้องขอย้ำไว้นิดนึงนะว่าบัญชี Apple ID เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นของส่วนตัวนะถ้าใครมี password หรือว่ารหัสผ่าน Apple ID ของเราเนี่ยจะสามารถเข้าใช้งานเครื่องเราเรียกว่าแทบจะเป็นทุกอย่างในเครื่องเลยนะครับผมหรือว่าถ้าใครค่อนข้างที่จะห่วงรูปส่วนตัวสักนิดนึงนะฮะก็สามารถเข้าไปตั้งค่าไม่ให้รูปเนี่ยอัปโหลดขึ้น iCloud ก็ได้นะครับโดยการเข้าไปตั้งค่านะเข้าไปที่ Apple ID แบบนี้นะครับจากนั้นเนี่ยเข้าไปกดที่ iCloud ได้เลยครับผมแล้วก็ไปที่รูปภาพนะแล้วก็ปิดซิงค์รูปภาพ iCloud ได้เลยครับแต่ว่าตี๋โดก็แนะนำว่าเปิดไว้ก็ดีนะฮะเพราะว่ารูปภาพของเราเนี่ยจะได้ backup ไว้บน iCloud นะครับผมและแน่นอนครับว่า iPhone รุ่นปัจจุบันนี้นะครับจะเป็นสายชาร์จแบบ USB-C to Lightning นั่นเองครับถ้าใครยังไม่มีอะแดปเตอร์แบบ USB-C เนี่ยก็แนะนำว่าตอนซื้อมาเนี่ยก็เลือกซื้ออะแดปเตอร์ชาร์จที่เป็น USB-C มาด้วยก็ได้นะเพราะว่าเขาไม่มีแถมให้ในกล่องนะครับและสำหรับการใช้งาน iPhone หลักๆนะครับคนที่ใช้งาน Android มาก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าไม่เคยไปตั้งค่าการปัดแบบแถบการนำทางแบบใหม่นะฮะจะใช้งานแบบปุ่ม 3 ปุ่มที่มีอยู่ด้านล่างนะครับผมแต่ว่าใน iPhone รุ่นปัจจุบันนี้เนี่ยจะไม่มีปุ่มไม่มีอะไรเลยนะครับการใช้งานเนี่ยจะใช้การปัดขึ้นปัดลงปัดซ้ายปัดขวานะครับผมซึ่งพื้นฐานนะครับผมจะมีด้วยกันหลากหลายรูปแบบเลยอย่างเช่นการปัดขึ้นค้างนะฮะจะเป็นการเลือกดูแอปที่เราเปิดทิ้งไว้นั่นเองครับก็สามารถเลือกได้นะถ้าเราจะเคลียร์แอปอะไรเนี่ยก็สามารถปัดทิ้งได้เลยนะแบบนี้หรือว่าจะลากทีละหลายๆนิ้วก็ได้นะครับแบบนี้นะและสำหรับใครที่ใช้งานแอปต่างๆนะฮะอยากจะย้อนกลับไปเมนูก่อนหน้าหรือว่าหน้าต่างก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ถ้าใครที่เลื่อนฟีดเยอะๆหรือว่า เลื่อนแถบเมนูลงข้างล่างเยอะๆนะครับผมอยากจะกลับขึ้นไปด้านบนสุดนะก็สามารถกดที่มุมซ้ายบนของจอได้เลยนะเพื่อที่จะกลับไปด้านบนสุดของแอปนั้นนั่นเองครับแล้วก็ iPhone นะครับเวลาที่เขาจะเรียกดูการแจ้งเตือนนะครับถ้าสมมุติว่าเราจะปัดด้านบนลงมาเหมือน Android เนี่ยจะไม่สามารถปัดได้นะฮะถ้าเราปัดธรรมดาจากกลางหน้าจอเนี่ยจะเป็นแถบการค้นหานั่นเองครับผมรวมไปถึงจะแสดงแอปที่เราใช้บ่อยๆหรือว่าใช้ล่าสุดอะไรแบบนี้นะแล้วก็สามารถค้นหาแบบนี้ได้เลยนะครับถ้าเราปัดลงจากกลางหน้าจอนะครับก็จะพิมพ์ค้นหาจะ search Google หาอะไรแบบนี้ก็สามารถค้นหาโดยตรงได้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเราจะเรียกแถบแจ้งเตือนลงมาเนี่ยเราจะต้องเลื่อนจากมุมซ้ายบนลงมานะครับแบบนี้นะก็จะเห็นการแจ้งเตือนนะครับผมถ้าสมมติว่าใครมีแจ้งเตือนอะไรอยู่นะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเลื่อนแถบมุมบนด้านขวานะครับก็จะเป็นการเรียก Control Center นะฮะหรือชื่อภาษาไทยก็คือศูนย์ควบคุมนั่นเองครับแบบนี้นะก็จะมีเมนูต่างๆให้เลือกกดเหมือน shortcut หรือว่าเป็นทางลัดนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้นะฮะว่าเราอยากจะได้เมนูไหนอยู่ตรงศูนย์ควบคุมบ้างนะครับผมวิธีการก็เข้าไปที่การตั้งค่าครับจากนั้นไปที่ศูนย์ควบคุมนะแล้วก็เลื่อนลงมาครับผมสามารถเพิ่มลดฟีเจอร์ต่างๆที่เราอยากจะให้อยู่ในศูนย์ควบคุมได้เลยนะครับรวมไปถึงในหน้าต่างศูนย์ควบคุมนี้นะฮะก็จะมีหลากหลายฟีเจอร์นะครับที่เราเนี่ยสามารถกดค้างไว้ได้เพื่อเลือกดูฟังก์ชันของมันนั่นเองครับอย่างเช่นตัวไฟฉายเนี่ยเราสามารถกดเปิดปิดได้เลยนะครับแบบธรรมดานะหรือว่าถ้าใครอยากจะให้ไฟฉายของเราเนี่ยมันเข้มขึ้นอีกหรือว่าความสว่างลดลงอีกนะครับเราสามารถกดค้างที่ตัวไฟฉายได้นะครับเพื่อที่จะเลือกความเข้มนะฮะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับที่เพื่อนๆบางคนที่เพิ่งจะย้ายมาใช้ iPhone นะอาจจะยังงงว่าแล้วมันปิดเครื่องเปิดเครื่องยังไงนะครับผมสำหรับการปิดเครื่องของ iPhone นะครับจะใช้งานปุ่ม power นะครับปุ่มตรงนี้นะ แล้วก็ปุ่ม volume down ก็คือปุ่มลดเสียงนั่นเองครับผมสามารถกดค้างได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นเมนูแบบนี้นะเราก็สามารถเลื่อนเพื่อปิดเครื่องตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเราจะแคปหน้าจอนะครับในฝั่งของ iPhone นะการใช้งานก็จะคล้ายๆกันครับผมก็จะเป็นการกดปุ่ม power แล้วก็กดปุ่มเพิ่มระดับเสียงหรือว่า volume up ตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นการแคปหน้าจอเลยนะก็จะได้ภาพ screenshot ของเรานะใครจะตกแต่งรูปอะไรก็ตามสบายกันนะแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ตั้งค่า Siri นะครับให้เป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษนะอยากจะใช้ภาษาไหนเนี่ยก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับผมที่การตั้งค่าครับจากนั้นไปที่ Siri และการค้นหานะครับผมเนี่ยนะฮะก็จะมีให้ตั้งค่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษานะครับสามารถเลือกภาษาได้นะซึ่งก็มีภาษาไทยเช่นเดียวกันครับแล้วก็สามารถตั้งได้นะว่าจะให้เราพูดว่าหวัดดี Siri แล้วก็ Siri ใช้งานเลยหรือเปล่าทำงานเลยหรือเปล่านะครับก็กดเปิดกดปิดได้ตามสะดวกเลยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะให้ Siri มันเด้งขึ้นมาเองนะครับอย่างเช่นเวลาเราพูดว่าหวัดดี Siri อะไรแบบเนี้ยมันก็จะชอบเด้งขึ้นมาของมันโดยอัตโนมัติอะไรแบบนี้นะครับบางคนเขาก็จะเลือกที่จะปิดไป หรือว่าบางคนเนี่ยอยากจะให้มันสะดวกสบายขึ้นเรียกอยู่ดีๆก็พูดว่าหวัดดี Siri อะไรอย่างเงี้ยก็ให้มันตอบรับกับเรานะฮะก็ตรงนี้สามารถเปิดปิดได้ตามสะดวกเลยครับอ๋อแล้วก็เสริมให้อีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone ด้วยกันเนี่ยมันจะมีแอปแชทที่สามารถแชทคุยกันได้ฟรีนะครับสำหรับคนใช้ iPhone ด้วยกันเองนะนั่นก็คือตัวของ iMessage นั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนการส่งข้อความปกติครับผมแต่ว่าสำหรับคนใช้ iPhone ด้วยกันเนี่ยมันก็จะขึ้นด้านล่างนะว่า iMessage แบบนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยสามารถพิมพ์โต้ตอบอะไรได้ฟรีฟรีเหมือนแอปแชทตัวหนึ่งเหมือน LINE ที่เราพิมพ์คุยกันนี่แหละครับวิธีการเข้าไปเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ที่กล่องข้อความธรรมดาเลยครับผมถ้าเลื่อนดูรายชื่อของคนไหนว่ามันขึ้นตัว iMessage แบบนี้นะก็สามารถพิมพ์คุยพิมพ์โต้ตอบอะไรได้ฟรีๆเลยครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นข้อความปกตินะครับสำหรับคนที่เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ใช้ iPhone นะมันก็จะขึ้นว่าเป็นข้อความแบบปกตินะครับผมตรงนี้เนี่ยการส่งจะเสียค่าบริการตามแต่ละเครือข่ายตามแต่ละโปรโมชั่นที่เพื่อนๆใช้กันอยู่นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ตี๋โดรวบรวมมาให้นี่นะครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะสำหรับคนที่ใช้ iPhone อยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีเพื่อนๆบางคนนะครับที่เพิ่งจะย้ายมาใช้งาน iPhone นะบางคนก็ย้ายมาจาก Android นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยก็ย้ายมาจาก iPhone รุ่นเก่านะครับที่ยังมีปุ่ม Home อยู่นะในเรื่องของการปัดไปปัดมาการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับตัวสักเล็กน้อยนะครับผมอาจจะดูไว้เป็นแนวทางนะครับแล้วก็ถ้าใครมีเพื่อนๆที่เพิ่งมาใช้ iPhone เนี่ยก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆกันด้วยนะจะได้ใช้งาน iPhone กันได้แบบลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดไม่มีสะดุดนะครับหรือว่าถ้าใครมีเทคนิคอื่นๆเพิ่มเติมนะครับอยากจะให้คนที่เพิ่งย้ายมาใช้ iPhone เนี่ยใช้งานกันได้แบบง่ายๆสะดวกยิ่งขึ้นนะปรับตัวง่ายยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้นะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆกันได้นะครับที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะสุดท้ายนี้เนี่ยใครยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆแบบนี้ครับผมวันนี้เนี่ยตี๋โดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ